สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาษาลาเทศชั้นป .หก อยู่โรงเรียนวัดนาคุณแสนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลิตาบารเปี่ยมชั้นป .หก โรงเรียนวัดนาคุณแสนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรทิวาโสนาชั้นป .หก โรงเรียนวัดนาคุณแสนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชาวดีจันตโส ชั้นป .หก โรงเรียนวัดนาคุณแสนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายแคร์กัวผู้ครับ อยู่ชั้นป .หก โรงเรียนวัดนาคุณแสนครับ
วันนี้เรามานำเสนอ อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งโปรตีน ประกอบด้วยเนื้อสัตว์ นม ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตให้ประโยชน์มีช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายและความอบอุ่น ประกอบด้วย ข้าว น้ำตาล แป้ง
หมู่ที่สามวิตามิน วิตามินประกอบด้วยผลไม้ชนิดต่างๆ ช่วยบำรุงสุขภาพ ฟันและเหงือก
หมู่ที่สี่เกลือแร่ ประกอบไปด้วยพืชผัก เกลือแร่ ช่วยให้ร่างกายทำงานปกติ ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย
หมู่ที่ห้าไขมัน ประกอบไปด้วยไขมันจากพืชและสัตว์ ประโยชน์ไขมันเป็นสารอาหารที่ร่างกายขาดไม่ได้ เพราะเป็นแหล่งพลังงาน
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ